ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ReeFel นะครับในคลิปนี้เราก็มีข่าวดีมาบอกกันนะครับเป็นข่าวดีเกี่ยวกับกิจกรรมแจกหินเลื่อนขั้นบัตอีโวสีฟ้าฟรีนะครับณตอนนี้มันมีกิจกรรมใหม่อัปเดตเข้ามานะครับก็คือถ้าเรานะครับชนะในโหมดลงแรงเรานะครับจะมีโอกาสลุ้นรับหินสีฟ้าฟรีถาวรนะครับแล้วก็สูงสุดที่99ชิ้นเลยนะมีคนได้99ชิ้นเยอะมากนะครับก็คือทุกคนน่าจะได้รับประมาณ99ชิ้นต่อรอบเลยนะ ก็คือได้เยอะมากนะครับไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีโอกาสลุ้นรับนะครับพวกบัตรป้องกันดาวนะครับมี skin ของมาล็อกและก็รูอี้นะครับแล้วก็การแจกหินพวกนี้นะครับจะมีอยู่4รอบนะครับรอบแรกก็วันที่26ถึง27เมษายนรอบ2นะครับก็วันที่3ถึง4พฤษภานะครับรอบที่3ก็วันที่10ถึง11พฤษภาส่วนสุดท้ายนะครับก็รอบวันที่17ถึง18พฤษภาคมนะครับก็คืออย่าพลาดสายฟรีครับเห็นไหมครับตามตารางนี้เลย แจกจริงนะครับไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่านะครับถ้าบั๊กนี่รีบเลยนะรีบไปทำกันนะครับเพียงแค่ชนะโหมดลงแรงเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูนะว่าเมื่อเราชนะแล้วจะเป็นยังไงครับตอนนี้นะครับก็ชนะในโหมดลงแรงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อชนะแล้วนะครับเราจะได้รับหินหรือเปล่านะครับมันจะสุ่มมาให้นะครับ มันจะสุ่มมาให้นะ แล้วแต่ดวงนะครับว่าใครจะได้แต่ว่าบางคนก็ในทีมหนึ่งอ่ะจะได้อยู่ประมาณ 3-4 คนเลยนะ แต่ว่าเกมนี้อ๋อผมไม่ได้เหรอ ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับเกมนี้นี่ครับเห็นไหมฮะ ไม่ได้ครับคนอื่นได้นะครับได้ถึง99ชิ้นเลยนะโอ้โหสายฟรีอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดเลยนะ แค่เล่นเกมหมดลงแรงชนะไม่ยากเลยครับ ก็คือแบบเราสามารถอัพถึงเลเวล2ได้เลย ไม่ต้องเสียคูปองนะครับแจกฟรี99ชิ้นก็ประมาณ200ปองนะครับ อย่าพลาดนะครับสายฟรี ก็ประมาณนี้นะครับในการมาแจ้งข่าวมี4รอบ อีก3รอบถ้าใครพลาดรอบนี้ก็รออีก3รอบหน้านะครับ เนี่ย skin บัตร ประหยัดคูปองไปเยอะนะครับ ไม่น่าอัพเยอะเลยครับผมอัพไปประมาณเก็บเวล5เก็บเต็มอ่ะ เสียดายนะครับ น่าจะทำภารกิจเอาจะประหยัดคูปองได้เยอะนะฮะประมาณนี้นะครับในการมาแจ้งข่าวนะครับ แล้วก็มันจะมีการแจกเพิ่มเติมนะครับถ้าใครนะครับเล่นเกมวันเสาร์อาทิตย์นะครับในเกมนั้นเนี่ยหมดลงแรงนะครับเล่นกับเพื่อนจะรับหินบัตอีโวสีฟ้าเพิ่มอีกนะครับก็คืออย่าพลาดนะ ใครที่อยากประหยัดคูปองอ่ะพวกนี้ก็แจกเพิ่มนะครับเห็นไหมครับ ทั้งหินขั้นสูงแล้วก็พื้นฐานนะ ส่วนใครนะครับอยากมี ID เกม Rov นะครับก็ทักไปได้นะครับที่แอปฟ้าแอดมินต้น TP7 นะครับของจริงต้องมีคนติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับและใครอยากเติมปองก็เติมได้กับ 24 Pro Pay นะครับเป็นบริการเติมเกมออนไลน์แล้วก็มีโปรสำหรับคนที่เล่นเกม Rov ด้วยนะครับเนี่ย skin นี้ ผมจะเอาชุดต่อเลยนะ เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอ ชิ้นส่วนครับแบบนี้มีครบละ อาจจะเอาชุดเพิ่มนะครับ เล็งชุดกับเสียงอ่ะ <laughs> พวกนี้ไม่จำเป็นนะครับถ้าใครงบน้อยก็เอาแค่เนี่ย นี่ครับมีชิ้นส่วนพิเศษปุ่มเอฟเฟกต์ออกจากบอร์ท่าวาร์ปครับ แต่ว่าถ้าใครงบน้อยกว่านี้ก็เอาแค่โมเดลกับเอฟเฟกต์ก็พอนี่ครับประมาณ 3,000 กว่า 3,178 คูปองนะครับเนี่ยเอา2ชิ้นเนี่ยถ้าถึงเวล4นี่ครับ ไม่ยากกิจกรรม แล้วก็ช่วงนี้นะครับผมมีโค้ดมาให้กรอกนะครับกรอกไว้เลยสมัคร ID ใหม่ไว้รอนะครับเพราะว่า ต้นเดือนพฤษภานะครับวันที่5เดือน5นะครับปี2025นะครับจะมีการจัดกิจกรรมแจก skin ใหม่ฟรีอีกใครที่มี ID สำรองอ่ะ ก็เตรียมไว้นะครับแต่ว่าใครไม่มีก็สมัครใหม่เลยแล้วก็มากรอกโค้ดตรงนี้นะครับเพราะว่าแจกในส่วนของทองถึง 88,600 80,000 กว่าเลยนะ 80,000 กว่าทองอ่ะนี่ครับตามนี้เลย เป็น ID ใหม่นะครับเลเวล5ขึ้นไปนะครับแล้วก็สมัครไม่เกิน10วันน่ะ เราจะได้รับของฟรีไปนะครับก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับ การมากรอกตรงนี้นะครับ Creator Bonus นะ ในการมาแจ้งข่าวในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ